สู้เข้าไป อย่าได้ถอย
มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปหัวใจคงมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่ฟันพวกเราสู้ตาย สวัสดีครับ สวัสดีวีรบุรุษ สวัสดีวีรสตรี สวัสดีวีรชรา สวัสดีวีระเยาวชน สวัสดีวีระกระเทยด้วย เพราะวันนี้เราออกมากันครบถ้วนจริงๆเลยนะครับ หลายคนถามว่า เราออกมาทำไม ออกมาก็ไล่นางปูไม่ได้ เรามีเหตุผลในการออกมาตั้งหลายข้อ ข้อที่หนึ่ง เราออกมาเพื่อที่จะแสดงพลังให้เห็นว่า มวลมหาประชาชน ยังหนักแน่นและยืนหยัดในการจะไล่นางยิ่งลักษณ์และกำจัดระบอบทักษิณ นั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจน แล้ววันนี้เราก็แสดงจริงๆขบวนที่หนึ่ง ถึงลานพระบรมรูปส่งมาแล้ว ขบวนที่สุดท้าย ยังไม่ออกจากถนนวิทยุเลย คิดดูสิว่ามันมากขนาดไหน ขณะที่เราเดินไปนั้น ริมฟุตบาทสองข้างทาง เต็มไปด้วยคนที่ยืนให้กำลังใจและร่วมเดินไปกับเรา ไม่ว่าเราจะผ่านสะพานลอยที่ไหน บนสะพานลอยเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าเราจะผ่านสถานีรถไฟที่ไหน บันไดขึ้นสถานีรถไฟเต็มไปหมดเลยอีกเหมือนกัน นั่นคือเหตุผลข้อที่หนึ่ง เหตุผลข้อที่สอง มะม่วงกำลังจะหล่นเพราะกระบวนการยุติธรรม เราจึงต้องออกมาเดิน เพื่อให้กำลังใจกับผู้ซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอันได้แก่ศาลและองค์กรอิสระทั้งหลาย ประการที่สาม เรายังมีคนที่ลังเลในการจะเข้าร่วมกับเรา เพราะไม่แน่ใจว่าเราจะชนะหรือไม่ ได้แก่ ข้าราชการ กองทัพ ซึ่งการออกมาเดินของเรานี้ จะสร้างความมั่นใจให้กับคนเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น และเราเชื่อว่า ท้ายที่สุด เขาจะต้องมาร่วมกับมวลมหาประชาชนในการไล่นางยิ่งลักษณ์และกำจัดระบอบทักษิณ อีกประการหนึ่ง เราต้องออกมาตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้ เหล่าบรรดาทหารหาญทั้งหลายนั้น เห็นแล้วว่า ประชาชนอย่างพวกเรา ต่อสู้อย่างสันติอหิงสา ไม่มีอาวุธ ดังนั้น ในฐานะที่เป็นรั้วแห่งชาติ เขาต้องปกป้องประชาชนจากความรุนแรงของไอ้พวกทรราช บัดนี้ ชัยชนะเราใกล้จะเข้ามาแล้ว วันนี้จะคุยกับพวกเรา ให้เป็นกำลังใจ แต่ก็รู้ว่า ยิ่งลักษณ์ ทักษิณ และขี้ข้า กำลังดูอยู่ ดูดีๆแล้วดูปากด้วยเวลาพูดว่าชัดแค่ไหน จะเปรียบเทียบให้ดู ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบด้านเจตนารมณ์ เราสู้เพื่อชาติ แต่เขาสู้เพื่อทรราชแค่นี้ก็รู้ว่าใครจะชนะ เราไม่ได้สู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง หรือพรรคการเมืองใดพรรคการหนึ่ง แต่เราสู้เพื่อ ประเทศชาติของเราให้พ้นจากเงื้อมมือทรราชผู้เป็นเผด็จการทำลายประเทศไทย เรา ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เพราะขณะนี้ เรามีเผด็จการรัฐสภา เราไม่ได้มีประชาธิปไตย เรามีเพียงการเลือกตั้ง ที่เป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย หมายความว่า เขาใช้การเลือกตั้งแอบอ้าง ในการจะเรียกว่าเขาเป็นรัฐบาลโดยประชาชน แต่เวลาเขาบริหารประเทศ เขาไม่ได้บริหารเพื่อประชาชน เขาบริหารเพื่อพี่ชายที่เป็นนักโทษอยู่นอกราชอาณาจักร เพราะฉะนั้น เราคือคนดีที่รักชาติ มาเรียกหาประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ มาเรียกหาประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่เขานั้นต้องการดำรงเผด็จการ เพราะเผด็จการรายนี้คือทุนนิยมสามานมีเงินจะซื้อพวกเขาจากคนให้เป็นควายจากเสรีชนให้เป็นขี้ข้า เราต้องการการปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้ง เพราะให้เลือกตั้งในเวลานี้ เราไม่มีวันที่จะได้การเลือกตั้ง ที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะนายทุนทรราช นายทุนสามาน เป็นคนแต่งตั้งผู้ว่าหลายจังหวัด เป็นคนแต่งตั้งผู้กำกับหลายจังหวัด มีเงินซื้อกรรมการเลือกตั้งหลายจังหวัด มีเงินซื้อหัวคะแนนหลายจังหวัด มีเงินซื้อ สส เปลี่ยนจากคนเป็นขี้ข้าไม่รู้กี่ร้อยคน ขืนปล่อยให้เลือกตั้งไป ทุนนิยมสามาน ภายใต้การกำกับของทรราชชั่วช้าสารเลวจะกลับมากัดกินประเทศไทยต่อไปจนพินาศชิบหาย เขาต้องการเลือกตั้งก่อนปฏิรูป เพราะเขาต้องการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ เพื่อจะกำกับการปฏิรูป ให้เป็นไปตามแนวทาง ที่ทรราชหน้าเรียมต้องการเท่านั้นเองไม่ใช่ปฏิรูปที่แท้จริง แต่สำหรับเรา เราต้องการปฏิรูประบบการเมือง พรรคการเมือง คำว่าระบบการเมืองไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนระบอบนะครับ แต่หมายความว่าเปลี่ยนวัฒนธรรม วิถีทางแห่งการเมืองที่ มีวงจรอุบาทของทุนนิยมสามัญ เราต้องปฏิรูปพรรคการเมือง ปฏิรูปเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ทางด้านคอร์รัปชัน ปฏิรูปเรื่องของการจำกัด การใช้ประชานิยม เพราะปัจจุบัน ทรราชใช้ประชานิยม สร้างคะแนนนิยมอย่างไร้สำนึกความรับผิดชอบว่าโครงการต่างๆเหล่านั้นจะทำลายประเทศไทยอย่างไรขอตัวเองได้คะแนนนิยมพอ เพราะฉะนั้น เราปล่อยให้มีการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปไม่ได้ เราต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เราลองคิดดูนะครับว่า ผู้สนับสนุนฝ่ายเราคิดอย่างไร ผู้สนับสนุนฝ่ายเขาคิดอย่างไร เรา คิดเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติ เราตระหนักดีว่า ประเทศชาติกำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะนายทุนสามาน ทำตนเป็นเผด็จการ ใช้เงินที่มีอยู่มากมาย ทั้งเงินจากการหากินและเงินจากการโกง มาซื้อสส ซื้อข้าราชการ ซื้อสื่อ เราจึงไม่อาจให้สถานการณ์เช่นนี้ อยู่ในประเทศไทยต่อไปได้เราสู้โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนอกจากกอบกู้ประเทศชาติ แต่คนฝ่ายเขา จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เคยรับราชการตำแหน่งสูงๆก็มี เคยเป็นเอกชนที่ร่ำรวยก็มี ด้วยมันสมองที่เขามี มั่นใจ ว่าเขาก็รู้ก็เห็น ว่าทักษิณและยิ่งลักษณ์ชั่วร้าย ชั่วช้า สารเลวปานใด แต่ยังคงสนับสนุนก็แปลว่าไอ้พวกนี้โลภมากเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ประเทศชาติ พวกเรา คือคนมีจิตสาธารณะ พวกเรา คือคนมีจิตอาสา ออกมาชุมนุมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาประเทศ แต่พวกเขา ร่วมต่อสู้กับยิ่งลักษณ์ เพราะต้องการดำรงตำแหน่งต้องการอำนาจต้องการผลประโยชน์นี่คืออีพวกโลภมากเห็นแก่ตัวไร้จิตสาธารณะ ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า ฟังให้ดี พวกของหล่อน ไม่มีทางชนะพวกเรามวลมหาประชาชนได้ประตูชนะปิดสนิทไม่มีแม้แต่รูหมาลอด คุณภาพของแกนนำ เลือกมาสัก20 คน ให้ทางโน้นเลือกสุดยอดมา20 คน ให้ทางเราเลือกมา20 คน ขอรับประกันเลยว่า ไม่มีทางสู้กับพวกเราได้แม้แต่คนเดียว ทั้งด้านการศึกษา สถานะ จิตใจ สำนึก มันสู้กันไม่ได้นางปูสู้ไม่ได้ ยิ่งพูดถึงคุณภาพวิทยากรบนเวที มันต่างกันลาวฟ้ากับเหวลึกใต้ก้นบึ้งของนรก วิทยากรของเรา การศึกษาระดับด็อกเตอร์ นักเรียนทุนรัฐบาล เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอธิการเป็นคณบดี เป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นทนาย แต่ละคนนั้น ผลงานเป็นที่ประจักษ์ บารมีเป็นที่เชื่อถือ พูดจา ล้วนแล้วแต่เอาความจริงมาตีแผ่ ให้ประชาชนได้รับรู้ แต่วิทยากรเผ่านั้น ได้แต่เห่าหอนสำรากอย่างเดียว พูดจาโกหกพกลม สอพลอตอแหล ปั้นน้ำเป็นตัว เหตุผลไม่มี แต่ละประโยคแสดงความขี้เถ้อของสมองอย่างชัดเจน แกนนำก็สู้ไม่ได้ วิทยากรก็สู้ไม่ได้ ยิ่งมาถึงผู้ชุมนุมสู้กันไม่ได้เลย ผู้ชุมนุมกปปส.มาด้วยใจ แต่มวลชนเสื้อแดงมาด้วยเงิน ปริมาณของเราวันนี้ ไหลทะลักกรุงเทพเหมือนดั่งลาวา แต่ว่าเสื้อแดงชุมนุมกัน มันก็อยากจะได้ลาวาแต่มันได้แค่เยี่ยวแมวที่เล็ดออกมาเท่านั้นแหละ พวกเรามา ใช้เงินซื้อเสื้อยืดจนจะเต็มตู้ เสียเงินเป็นหมื่น แต่พวกมันนอกจากจ้างแล้วพิธีกรบนเวทียังต้องบอกว่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับมีเสื้อแจก แค่คุณภาพความคิดและความตั้งใจก็ผิดกัน ปริมาณก็ผิดกัน แต่ที่สำคัญคุณภาพก็ผิดกันด้วยเพราะเราเป็นคนดี เราเป็นคนรักชาติ เราเป็นคนยุติธรรม เราเป็นคนไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร เรามาเพราะจิตใจรักชาติอย่างแท้จริง ไม่มีใครบังคับ มาด้วยความสมัครใจ เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็กลับ ไม่ต้องหนีกลับ เพราะไม่มีใครบังคับว่าต้องอยู่ถึงเท่านั้นเท่านี้ คุณภาพแค่นี้ ยิ่งลักษณ์และขี้ข้าเห็นและยังมันไม่มีทางชนะกันได้เลย นอกจาก ชนะกันที่จำนวนแล้ว ยังชนะกันที่กลุ่มด้วย ของเขา อย่างมากก็แสดงตนได้ว่า เป็นคนเสื้อแดงจากพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ ซึ่งข้อนี้เราไม่เคยด้อยกว่าเลย ที่นั่งกันอยู่เนี่ยลองยกป้ายทุกกลุ่มสิจะเห็นว่าเรามีมากมายมาจากหลายกลุ่มหลายพื้นที่ ไม่ได้แพ้ แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือ เราไม่มีเพียงแต่กลุ่มพื้นที่ เรามีกลุ่มมหาวิทยาลัย เรามีกลุ่มวิชาชีพ เรามีกลุ่มสมาคมชมรมต่างๆโป ขี้ข้าโป คนคุณภาพเขามาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วโว้ย โซ่ไม่ได้หรอก การต่อสู้ของเรา สงบ สันติ อหิงสา ปราศจากอาวุธ แต่การต่อสู้ของเขา ปืนระเบิด ประทัดยักษ์ เห่า หอนสำราก แค่นี้มันก็สู้กันไม่ได้แล้ว เราไม่เคยก่อความรุนแรง เราไม่เคยไประรานใคร เราชุมนุมกันมา5 เดือน พวกเราไม่เคยไปทำร้ายใครให้บาดเจ็บแม้แต่ปลายเล็บ แต่พวกเขาออกมา เดี๋ยวระเบิดที่นั่น เดี๋ยวประทัดยักษ์ที่นี่ เดี๋ยวปืนตรงนั้นตรงนี้ มันโยน ระเบิด79จนหวยงวดที่แล้วออก79เห็นหรือยังล่ะ พวกเรา ชุมนุมกัน เคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามกรอบรัฐธรรมนูญ มาตรา 69 ที่บอกว่าเรามีสิทธิ์โดยสุจริต ในการจะขับไล่รัฐบาลที่เราไม่ไว้วางใจอีกต่อไป แต่พวกเขา ทำผิดกฎหมาย ทำขัดรัฐธรรมนูญ มีคดีติดตัวมากมาย กำลังจะโดนตัดสิน ก็มาหาว่า ศาลไม่ยุติธรรม มีสองมาตรฐาน ความยุติธรรมของหล่อนคืออะไรนางโป ต้องตัดสินให้หล่อนถูกอย่างเดียวใช่ไหมนิสัยเหมือนพี่มันเลยชั่วทั้งตระกูล ศาลตัดสินไม่ผิด เงียบเป็นเป่าสากไม่รู้อมสากขโย แต่ศาลตัดสินให้ผิดบอกศาลสองมาตรฐานไม่ใช่สองมาตรฐานนางโปมันคือสองกรณีที่ต่างกันเข้าใจไว้ด้วยอีโง่ พวกเรา โดนขี้ข้านางปู ใช้กฎหมายกลั่นแกล้งรังแก มีหมายเรียกบ้าง มีหมายจับบ้าง แต่เรามั่นใจ เมื่อถึงเวลาที่เราชนะศึกนี้แล้ว ทุกคนมอบตัว ไม่มีทางที่เราจะมีความผิดเพราะเราไม่ได้เป็นกบฏเราแค่ออกมาไล่รัฐบาลเลวๆเท่านั้นเอง เราไม่ได้ทำลาย ระบอบประชาธิปไตย เราไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญ เราไม่ได้ใช้อาวุธข่มขู่รัฐบาล เราไม่ได้ล้มรัฐบาล เราแค่ วิพากษ์วิจารณ์แล้วออกปากตะโกนไล่ให้มันออกไปเท่านั้นเอง อย่ามาเอากฎหมายกบฏกับเราเลย เราอาจจะผิดกฎจราจร เราอาจจะผิดเรื่องการบุกรุกสถานที่ หรือสิ่งที่เราพูดบนเวที หากจะฟ้องหมิ่นประมาทก็ลองฟ้องดู จะได้พิสูจน์กัน พี่น้องคิดว่า ถ้าจะพิสูจน์ว่าปูโง่เนี่ยยากไหม ยากไหม ไม่ยากเพราะมันโง่จริงใช่ไหม จะพิสูจน์ว่าปูโกหกตอแหลยากไหม ไม่ยาก จะพิสูจน์ว่าปูหน้าด้านเนี่ยยากไหม จะพิสูจน์ว่ามันใจดำอำมหิตเนี่ยยากไหม จะพิสูจน์ว่ามันไม่เคารพประชาธิปไตยด้วยการไม่เข้าสภายากไหม มึงฟ้องหมิ่นประมาทไปเลยกูสู้ชนะจะพิสูจน์ได้เนี่ยมวลมหาประชาชนเนี่ยเป็นพยานได้ทุกคนแหละว่าเห็นว่าปูโง่ชั่วตอแหลหน้าด้านอำมหิต เมื่อเป็นเช่นนี้ อยากจะขอตั้งคำถาม กับกองทัพทุกกองทัพ อยากจะขอตั้งคำถาม กับข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ท่านยังไม่เห็นความเลวร้าย ของระบอบทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกหรือ ท่านยังไม่เห็นอีกหรือ ว่าทักษิณ ยิ่งลักษณ์ขี้โกง ท่านยังไม่เชื่ออีกหรือ ว่ายิ่งลักษณ์ทำผิดกฎหมาย ท่านยังไม่เชื่ออีกหรือ ว่ารัฐบาลนี้ ตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและสสซีกรัฐบาลทำขัดรัฐธรรมนูญไม่รู้กี่เรื่องแล้ว ท่านมองไม่เห็นอีกหรือ ว่านโยบายของรัฐบาลนี้ โดยเฉพาะยิ่งประชานิยม ที่หวังจะสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเองนั้น เป็นนโยบายที่ทำลายประเทศไทยไม่เห็นหรืออย่างไร ท่านไม่เห็นอีกหรือ ว่าทักษิณและยิ่งลักษณ์ พยายามจะเป็นนักการเมือง ที่อยู่เหนือกฎหมาย ไม่ต้องการศาลตัดสิน ไม่ต้องการให้กระบวนการยุติธรรมใดๆมาตัดสิน ไม่ยอมรับองค์กรอิสระ ท่านคิดว่าคนอย่างนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อสังคมไทยกระนั้นหรือ ท่านมองไม่เห็นหรือว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ กำลังทำลายกระบวนการยุติธรรม รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ปฏิเสธอำนาจศาล รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไม่ยอมรับอำนาจองค์กรอิสระ แล้วท่านจะปล่อย ให้รัฐบาลเลวๆอย่างนี้ รักษาการอยู่ต่อไปเพื่ออะไรกัน แม้ว่าท่านจะเป็นข้าราชการดีๆ เป็นทหารที่ดี เป็นตำรวจที่ดี แต่ท่านยังมีความหวาดกลัว ในการจะปฏิเสธการรับใช้รัฐบาลชั่วๆอย่างนี้ ท่านต้องพิจารณานะ ว่าท่านกำลังทำลายโอกาสประเทศไทยหรือเปล่าคิดดูให้ดี รัฐบาลนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว รัฐบาลนี้อยู่ไปก็ไม่มีอำนาจเต็ม รัฐบาลนี้อยู่ไปแก้ปัญหาประเทศไทยก็ไม่ได้ แล้วท่านจะปล่อยให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไปทำลายโอกาสประเทศไทยกระนั้นหรือข้าราชการทหารตำรวจ ตัดสินใจเถอะค่ะ สำหรับตำรวจ เลิกที่จะรับใช้ เป็นขี้ข้า แล้วมาทำร้ายประชาชน ใช้กฎหมายไล่ล่าประชาชน ปล่อยให้เป็ดง่อยฤทธิ์สีดวงไอ้ปึ้งหัวสีละศีรษะล้านเป็นขี้ข้าต่อไปแค่3 คนก็พอแล้ว กองทัพทั้งหลาย เราไม่ต้องการให้ท่านปฏิวัติ สิ่งที่เราขอบคุณท่านทุกวันนี้ คือการที่ท่านปกป้อง ให้พวกเราพ้นจากอันตราย แต่ขออีกนิดได้ไหม ปฏิเสธการรับใช้รัฐบาลชั่วๆที่หมดความชอบธรรมขออีกนิดได้ไหมคะทหารทั้งหลาย ส่วนข้าราชการ อย่ากลัวอีกเลย เขาเป็นรัฐบาลรักษาการ เขาย้ายท่านไม่ได้ เขาไล่ท่านออกไม่ได้ อย่าช่วยเขา ให้อยู่ทำลายโอกาสประเทศไทยอีกต่อไปเลย หยุดรับใช้รัฐบาลชั่วร้ายที่ไร้ความชอบธรรมได้แล้ว หลายคนถามว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะชนะ เราชนะเมื่อ กระบวนการยุติธรรม จัดการกับคนทำผิดที่จะต้องได้รับโทษทัณฑ์ตามเนื้อความของกฎหมายและทหารตำรวจข้าราชการพร้อมที่จะประกาศตนไม่ยอมรับคำสั่งจากรัฐบาลที่เป็นโมฆะและหมดความชอบธรรมนี้ต่อไปขอบคุณมากครับ